สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาติวข้อสอบ ผู้สอบภาคก กรมส่งเสริมการปกครองก็คือการสอบท้องถิ่นนะครับ ที่จะสอบในเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับ 2564 นะครับ ก็เหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับ เราก็มาติวนะครับ ผมนายภัทรรัตน์วิสุนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหล่งแป้นอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ อาจจะมา ติวเหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือหรืออ่านหนังสือไม่ทันนะครับ ในช่วงนี้ก็ มาติวมาฟังนะครับ จะเน้นไปที่ข้อสอบ จะเอาข้อสอบเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาเล็กน้อยนะครับ มาติวให้กับผู้ที่อ่านหนังสือไม่ทันได้ฟังได้ดูกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นวิทยาทาน สักเล็กสักน้อยนะครับ ในการ เพิ่มความรู้อาจจะมีในข้อสอบหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการ รับรู้รับทราบเพื่อประดับความรู้ไปก็แล้วกันนะครับ อันนี้ติวให้ฟรีๆนะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ที่เราควรรู้จักนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอักษรย่อก็คือสธนะครับ มีฐานะเป็นกรมนะครับ ตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 ในเดือนตุลาคมมี อยู่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ วิสัยทัศน์ขององค์กรก็เป็นองค์กร ที่มีสมรรถนะสูงในการส่งเสริมองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เป็นนกลไกในการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนนะครับ มีภารกิจก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง มีศักยภาพ ให้บริการสาธารณะโดยการ พัฒนาและให้คำปรึกษาแนะนำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้าน การบริหารงานบุคคล การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น การเงิน การคลัง และการบริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มีเว็บไซต์ ก็คือ www.thailocaladmin.go.th นะครับ ที่อยู่ก็อยู่แถว วังสวนสุนันทาถนนราชสีมาแขวงวชิระเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ อักษรย่อ ที่ควรรู้นะครับสทสจุดทจุดนะครับ อักษรย่อของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะ ย่อมาจาก กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับสจุดทจุดต่อไปกจุดทจุดย่อมาจากคณะกรรมการ มาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ส่วนกจุดจจุดย่อมาจากคณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกจุดทจุดย่อมาจากคณะกรรมการกลาง พนักงานเทศบาลนะครับ ส่วนกจุดอบตจุดนะครับก็คือคณะกรรมการกลาง พนักงานส่วนตำบลนะครับ ส่วนกจุดจจุดจจุดก็คือคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ส่วนกจุดทจุดจจุดก็คือคณะกรรมการพนักงานเทศบาล ส่วนอจุดอบตจุดจังหวัดนะครับเมื่อกี้กอบตจุดเฉยๆอันนี้มีจังหวัดด้วยนะครับถ้ามีจังหวัดด้วย ก็คือคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับพนักงานส่วนตำบล ที่น่าจะออกข้อสอบก็คือ กรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นตั้งขึ้นเมื่อใดนะครับก็คือตั้งขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม 2545 สังกัดกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว แล้วก็มีชื่อเว็บไซต์ว่าอย่างไร อันนี้ก็น่าจะออกข้อสอบนะครับ ชื่อเว็บไซต์ก็คือ www.thailocaladmin.go.th นะครับ อันนี้ก็คือสิ่ง ตัวที่น่าจะออกข้อสอบที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ต่อไปการบริหารงาน ของ การบริหารงาน บุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับเขาแบ่งการบริหารงานมีคณะกรรมการอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือระดับชาติ1นะครับ 2 ระดับกระทรวงนะครับ แล้วก็ 3 ระดับจังหวัดนะครับ ระดับชาติก็คือ คณะกรรมการมาตรฐาน การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น อันนี้คือระดับชาติ ส่วนระดับกระทรวงนะครับ จะมีคณะกรรมการที่มาจากกจ.ก็คือ คณะกรรมการกลางข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็มีคณะกรรมการที่มาจากกท.ก็คือ คณะกรรมการ พนักงานเทศบาล แล้วก็มีคณะกรรมการที่มาจากกจุดอบตจุดก็คือคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ร่วมกับข้าราชการอบจ.พนักงานเทศบาล พนักงานส่วนกลาง โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานนะครับ อันนี้คือระดับกระทรวง ส่วนระดับจังหวัดมีคณะกรรมการมาจากกจุดจจุดจจุดก็คือคณะกรรมการข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการที่มาจากกจุดทจุดจจุดก็คือคณะกรรมการ พนักงานเทศบาล และก็มีคณะกรรมการที่มาจากกจุดอบตจุดจังหวัดก็คือคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล และมีคณะกรรมการมาจากเมืองพัทยานะครับ ร่วมกับคณะกรรมการ มาจากอบจ.มาจากเทศบาลมาจากอบต.นะครับเป็นท้องถิ่นละ1คนนะครับมา ทั้งหมดนี้เป็นท้องถิ่นละ1คนนะครับ ท้องถิ่นละ1คน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ส่วนกจุดจกจุดกจุดก็คือคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นของตัวเองนะฮะ ในระดับจังหวัด เพราะฉะนั้นตัวที่น่าจะออกข้อสอบก็คือ คณะกรรมการระดับกระทรวงใครเป็นประธานก็คือรัฐมนตรีนะครับเป็นประธาน ส่วนระดับจังหวัดก็คือผู้ว่านะครับเป็นประธาน อันต่อไปเราจะมา ดูข้อสอบกันนะครับ เราจะมาเริ่มติวข้อสอบ นะครับ แนวนโยบายนะครับกระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ข้อที่1นะครับ กระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นเมื่อวันที่1เมษายน 2435 มีหน้าที่ตามข้อใดนะครับ เมื่อกี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตั้งขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม 2545 นะครับอันนี้เป็นกระทรวงมหาดไทย <laughs> ตัวแม่ตั้งขึ้นก่อนนะครับ ตั้งขึ้น ตามข้อใดนะครับมีหน้าที่ตามข้อใดข้อกอไก่ ดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือและเมืองประเทศลาด วงเล็บลาวนะครับขอไข่ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้และเมืองประเทศราชอันนี้มาลายูนะครับคอควายดูแลกิจการตำรวจการปกครอง และงานราชทัณฑ์ งองูดูแล รักษาตราแผ่นดิน พระราชกำหนดกฎหมายนะครับอันนี้เป็นข้ององูนะครับสำหรับกระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นครั้งแรกนะครับก็เพื่อ ดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ เมืองประเทศราชลาวนะครับก็คือข้อกอไก่นะ ตั้งขึ้นครั้งแรกมีจุดประสงค์แค่นี้เองนะครับ ต่อไปข้อ2เสนาบดีหรือรัฐมนตรีนะครับคนแรกของกระทรวงมหาดไทยคือใครนะครับ ก็กอไก่กรมพระยาดำรงราชานุภาพขอไข่ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ คอควาย กรมพระยา เทววงศ์วโรปการงองูกรมพระจันทบุรีนฤนาถนะครับสำหรับเสนาบดีคนแรกของกระทรวงมหาดไทยหรือรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยคนแรกก็คือกรมพระยา ดำรงราชานุภาพนะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ต่อไปกระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นสมัยใดนะครับ ตั้งขึ้นสมัยใดมีสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5รัชกาลที่6รัชกาลที่7ตั้งขึ้นนะครับ ถ้าเดาง่ายๆก็คือรัชกาล ท่านใดที่ไปมาระหว่างประเทศนี่บ่อยมากแล้วก็มีการเลิกทาสนั่นแหละนะครับก็คือรัชกาลองค์นั้นเพราะว่า มีการเลิกทาสเสร็จแล้วก็มีการประกาศใช้การปกครองแบบใหม่แทนแบบจตุสดมเอามีมาให้นะครับ ยกเลิกการปกครองแบบจตุสดม แบบจตุสดมก็คือการปกครองแบบ กรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนา อันนี้ยกเลิกไป แล้วก็มาใช้ระบบการปกครองแบบใหม่นะครับ ก็คือตั้งเป็นกระทรวงขึ้นมา ก็คือรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 กระทรวงมหาดไทยมีคำขวัญหรือคติการทำงานว่าอย่างไรกอไก่ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม ขอไข่อำนวยความเป็นธรรมในสังคม ขอควาย ร่วมแรงร่วมใจแก้ไขปัญหาประเทศชาติ งองูบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ในข้อนี้ มีคำขวัญสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับกระทรวงมหาดไทยก็คือมีคำขวัญว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ข้อ 5 นโยบายรัฐบาล มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพเรื่องใด เจ้าภาพเรื่องการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ แก้ปัญหาแรงงานต่างด้าว แล้วก็แก้ปัญหาความยากจนนะครับ อันนี้วงไว้ให้แล้ว นโยบายของ รัฐบาลปัจจุบันมอบให้กระทรวงมหาดไทยก็คือเป็นเจ้าภาพในเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น นโยบาย ที่ รัฐบาลปัจจุบันเขามอบให้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นข้อที่ 6 ข้อที่ 6 วิสัยทัศน์กระทรวงมหาดไทยเกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุดนะครับ เป็นวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์ที่เราดูตอนต้นๆเป็นวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมนะครับ ไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยนะครับ สำหรับวิสัยทัศน์ของกระทรวงมหาดไทย เกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุดกอไก่ หน่วยงานหลัก ในการแก้ปัญหาขอไข่หน่วยงานหลักในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ข้อคอควายหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ งองูหน่วยงานหลักในการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ เมื่อกี้นี้เราก็ทำมาแล้วข้อหนึ่งเขาบอกว่า คติของกระทรวงมหาดไทย คืออะไร คติของกระทรวงมหาดไทยก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุข เขาก็เอาคติในการทำงานของกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับ มาเป็น คำขวัญของกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละมาเป็นวิสัยทัศน์มันเกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์นะครับ ในการจัดทำ เพื่อที่จะทำงานต่างๆ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของกระทรวงมหาดไทยก็จะอยู่ที่ จะอยู่จากคำขวัญก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็คือข้อขอไข่นะครับ ต่อไปยุทธศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทยคือข้อใดยุทธศาสตร์นะครับเป็นยุทธศาสตร์ ก็คือการอำนวยความเป็นธรรมในสังคม การรักษาความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงภายในอันนี้ก็ใช่นะครับ อำนวยความเป็นธรรมก็ใช่ในยุทธศาสตร์นะ เพิ่มขีดความสามารถการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการและ การบริการประชาชน อันนี้ก็ใช่ ก็ถูกทั้งข้อกข้อขข้อคอก็แล้วกันนะครับ มันใช่ทั้งหมด ต่อไปข้อ 8 ครับ ราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ใดที่มีกฎหมายตั้งขึ้นเป็นลำดับสุดท้ายอ๋อราชการบริหารส่วนท้องถิ่นข้อไหนนะครับที่ ตั้งขึ้นเป็นลำดับสุดท้ายเอาเรามาดูกัน ก็มีกอไก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอไข่องค์การบริหารส่วนตำบล งองูไม่ใช่งองูคอควายเทศบาล นะครับแล้วก็งองูกรุงเทพและเมืองพัทยาทีนี้เรามาดู ใน องค์การบริหารส่วนจังหวัดในเทศบาลในกรุงเทพและเมืองพัทยานี่ มันเกิดมานานหรือยังอันนี้เกิดมานานแล้วนะครับส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลนี่เพิ่งมาเกิดปี 2540 เพราะฉะนั้น ตัวนี้แน่นอนนะครับที่ตั้งขึ้นเป็นลำดับสุดท้ายเพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อปี 2540 ช่วงที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ ข้อ 9 การปรับปรุง ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่แบ่งออกเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น มีขึ้นเมื่อใดนะครับ อันนี้ก็ถ้าเดาก็เดาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ ประเทศไทยเนี่ยมีการ ปกครองเดิมนะครับก็เป็นการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วก็เรามาเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ.เท่าไหร่ นะครับข้อนี้แหละใช่เลยนะ กไก่ปีพ.ศ. 2553ขไข่พ.ศ. 2453 นะครับขไข่พ.ศ. 2435ขควายพ.ศ. 2475งองูพ.ศ. 2509 เรามาเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อปีพ.ศ. 2475 เพราะฉะนั้นก็คือข้อนี้แหละนะครับก็คือข้อคอควายถูกต้อง ข้อ 10 กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเดิมสังกัดหน่วยงานใดนะครับมีคำว่าปกครองนะครับสังเกตดีๆเดิมสังกัดหน่วยงานใดกไก่ กรมพัฒนาชุมชนขไข่กรมการปกครอง คอควายกรมอาสารักษาดินแดนงองู สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเดิมก็สังกัดอยู่ในกรมการปกครองนะครับ เสร็จแล้วก็แยกย่อยออกมาเป็นท้องถิ่นของตัวเองนะ ข้อ 11 ภารกิจ อำนาจหน้าที่ ของกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น กำหนดไว้ในข้อใด อันนี้เป็นภารกิจนะครับเป็นภารกิจเป็นอำนาจเป็นหน้าที่ นะครับ ของกรมนะครับของกรม ภารกิจอำนาจหน้าที่ มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ ให้จำไว้ตรงนี้เลย ถ้าเห็นที่ไหนนะมันจะ เป็นกฎหมายตัวไหนไม่ได้เลย นะครับ เขาจะต้องกำหนดไว้ในเดี๋ยวจะบอกเอามีกอไก่พระราชบัญญัติ ขอไข่พระราชกฤษฎีกาคอควายกฎกระทรวงงองูประกาศกระทรวง ถ้าเป็นภารกิจเป็นอำนาจเป็นหน้าที่ เขาจะกำหนดไว้ ใน กฎกระทรวงเท่านั้นนะครับ จะกำหนดไว้ในกฎกระทรวง ทำไมปากกาไม่ออกล่ะ กำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะครับ แต่ถ้าเป็นการยุบ การโอนย้ายการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ของกรมของกระทรวง ถึงจะเป็นพระราชบัญญัตินะครับ อันนี้ให้จำไว้นะครับ ส่วนภารกิจอำนาจหน้าที่อะไรต่างๆ จะตราเป็นกฎกระทรวงครับ ข้อ 12 กรมส่งเสริมการปกครองตั้งขึ้นเมื่อใดนั่นมาแล้วเห็นไหมที่เราติวกันตอนแรกนะครับ เดือนตุลาคมพศ เท่าไหร่ล่ะ กอไก่พศ 2544 ขอไข่พศ 2545 งองูพศ 2546 คอควาย 2546 งองู 2547 นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งขึ้นครั้งแรกก็คือตุลาคม 2545 เราดูไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ต่อไปนะครับ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคนแรก อันนี้เป็นอธิบดีนะครับ ที่ถามไปเมื่อกี้นี้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นเสนาบดีนะครับ อันนี้อธิบดีคนแรกของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคนแรกคือกอไก่นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ขอไข่นายพงษ์พยม วาดภูติ คอควายนายสาโรจน์คัชมาศงองูนายสุจริต ปัจฉิมนันท์นะครับสำหรับ อธิบดีคนแรกนะครับ ก็คือ นายสาโรจน์ คัชมาศนั่นเองนะครับ เป็นนายสาโรจน์คัชมาศอันนี้ในการถามเขาจะถาม คนที่หนึ่ง และคนสุดท้ายนะครับ และคนสุดท้าย เท่านั้นนะครับ ส่วนคนกลางๆเขาจะไม่ถามนะครับ ตัวอื่นก็เหมือนกันถ้าถามในลักษณะผู้นำ กระทรวงทบวงกรมเขาจะถามคนแรกกับคนสุดท้ายนะจำไว้ นะครับ ข้อ 14 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตั้งขึ้นโดยแยกจากหน่วยงานใด อันนี้ออกมาแล้วเมื่อกี้นี้เราเฉลยมาแล้วนะครับกอไก่กรมพัฒนาชุมชนขอไข่กรมการปกครองขอควาย สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท <laughs> อันนี้ไปทำทางนะแล้วก็งองูกรม โยธาธิการอันนี้ก็กรมถนนหนทาง ก็แยกย่อยออกมาจากนะครับคำว่าปกครองก็แยกย่อยออกมาจากปกครองนั่นเองก็คือแยกย่อยมาจากกรมการปกครองนะ ข้อ 15 การจัดตั้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต้องตรา เป็นกฎหมายใดเมื่อกี้นี้อธิบายไปแล้วนะครับมีจัดตั้ง มีจัดตั้งมียุบรวมมีอะไรต่างๆนะครับตราเป็นพระราชบัญญัติขอไข่ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาคอควายตราเป็น กฎกระทรวงงองูตราเป็น ประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับโอ้มีเฉลยให้นะครับเขาเฉลยมาให้ <laughs> ก็คือมีการจัดตั้ง การรวมหรือการโอนนะครับตรงนี้ จะต้องตราเป็นพระราชบัญญัติเท่านั้นนะครับ มีเริ่มตั้งแต่กรมนะครับมีกรมมีกระทรวงมีทบวง เริ่มแรกก็คือกรมต่อไปก็เป็นทบวงแล้วก็เป็นกระทรวงนะครับถ้ามีการ จัดตั้งใหม่ มีการ ยุบรวมใหม่หรือมีการโอน ส่วนราชการของกรมของทบวงกระทรวงพวกนี้จะตราเป็นพระราชบัญญัตินะครับแต่ถ้าเป็นการกำหนดภารกิจอะไรต่างๆจะตราเป็นกฎกระทรวงนะครับให้จำตรงนี้ไว้นะครับแนวออกข้อสอบมีเท่านี้นะ ส่วนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีชื่อย่อว่าอย่างไรอันนี้เราก็ติวมาแล้วตั้งแต่ตอนแรก ก็มีกอไก่กอจุดกอจุดกอจุดขอไข่กอจุดทอจุดคอควายกอจุดสอจุดทอจุดงองูสอจุดทอจุดหรือสอทอจุดนะครับก็มีข้อเดียวนี่แหละนะครับก็คือข้ององู ที่เราผ่านมานะ ต่อไปข้อ17นะครับการแบ่งส่วนราชการภายในกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต้องระบุอำนาจหน้าที่ เห็นไหมนะครับ อธิบายมาเมื่อกี้นี้ตรงนี้นะครับอธิบายจากตรงนี้มาเมื่อกี้นี้ ก็คือมีกอไก่พระราชบัญญัติคอควายพระราชกฤษฎีกา ขอไข่พระราชกฤษฎีกาคอควายกฎกระทรวงงองูระเบียบกระทรวงมหาดไทยอันนี้การแบ่งส่วนราชการนะครับก็เหมือนกับการ แบ่งภารกิจอะไรต่างๆนั่นแหละในการทำ ในกรมนะครับ เขาก็จะแบ่งไว้เป็น ในกฎหมายข้อใดก็คือในออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ คอควายนะครับออกเป็นกฎกระทรวงเอาปากกาไม่ออกนะ จะออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ ข้อ18กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการ กระทรวงมหาดไทย ตามที่กำหนดไว้ในข้อใด <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ อำนาจหน้าที่อะไรต่างๆนี่ก็เหมือนกับที่อธิบายในข้อนี้นะครับ ก็จะมีกอไก่พระราชบัญญัติพระราชกฤษฎีการะเบียบกระทรวงมหาดไทยก็คือกฎกระทรวงก็ มาจาก กฎกระทรวงนั่นเองครับ ก็มาจากกฎกระทรวงนะครับ ถ้าเป็นอำนาจหน้าที่เป็นภารกิจเป็นอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ที่กฎกระทรวง ถ้าแต่งตั้งยุบรวมก็อยู่ที่พระราชบัญญัตินะครับ อันนี้เขามีอธิบายไว้มีเฉลยให้นี่ครับมีเฉลยพอดีมีเฉลยให้ ตราเป็นพระราชพรบระเบียบราชการแผ่นดิน2500แก้ไขเพิ่มเติมนี่ตรงนี้นะครับ ข้ององูนะครับเป็นกฎกระทรวง ต่อไปข้อ 19 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชา ข้าราชการ ระดับกรมนะครับ ระดับกรมนะระดับกรม ถ้าระดับกระทรวงก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชากอไก่ผู้อำนวยการขอไข่เลขานุการขอควายอธิบดีงองูเลขานุการ ถ้าเป็นกระทรวงก็คือเป็นรัฐมนตรี ถ้าเป็นกรมก็จะต้องเป็น อธิบดีนะครับถ้าต่ำลงมาก็จะเป็นผู้อำนวยการนะ ส่วนเลขานี่ถ้าเป็นกรมสปทนี่เลขากับ เลขาจะมีลักษณะเทียบเท่ากับอธิบดีนะครับ แต่ข้อนี้เป็นอธิบดีนะครับโอ้ปากกาก็ไม่ออกนะ อธิบดีก็คือข้อคอควายนะครับมี เป็นผู้บัญชาการข้าราชการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ต่อไปข้อ 20 นะครับ หน่วยงานใดของกระทรวงมหาดไทยที่รับผิดชอบเรื่องการแก้ปัญหาความยากจน รับผิดชอบการแก้ปัญหาความยากจนนะครับมี กรมพัฒนาชุมชน กรมการปกครองขอไข่ขอควายกรมส่งเสริมการปกครองงองูกรมที่ดินนะครับ ที่มีหน้าที่ เรื่องการแก้ปัญหาความยากจนนะครับก็คือ กรมการปกครองนั่นเองนะครับขอไข่นะครับกรมการปกครอง ต่อไปข้อ 21 การส่งเสริมโครงการ1ผลิตภัณฑ์1ตำบลนะครับหรือ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP นะครับ หน่วยงานใด เป็นผู้รับผิดชอบนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะ ก็มีกรมพัฒนาชุมชน กรมการปกครอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมพัฒนาที่ดินนะ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับอำเภอที่ออกไปเกี่ยวกับ งานผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ก็คือกรมพัฒนาชุมชนนั่นเองนะครับกรมพัฒนาชุมชน โอ้ยปากกาเป็นอะไรเนาะนี่เนาะ ไม่ค่อยออกแล้วปากกาหมดฐานว่า ต่อไปนะครับข้อ22ข้อใดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพ ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัด กไก่การปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่และกระบวนการใหม่ในการทำงาน ขอไข่ การส่งเสริม สร้างความเข้มแข็ง การบริหารงานบุคคลและเสริมสร้างจริยธรรม คอควายการจัดทำแผน งานโครงการแบบบูรณาการ งองูการโอนย้ายโรงเรียนสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกนั้นก็จะ เป็นยุทธศาสตร์หมดแต่ถ้าการโอนย้ายโรงเรียนสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ไม่ใช่ยุทธศาสตร์แน่นอนนะครับเป็นการโอนย้ายเฉยๆนะครับในการโอนย้ายโรงเรียนเฉยๆไม่ใช่ยุทธศาสตร์นะครับ23การปฏิรูประบบราชการมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ข้อใด ปฏิรูปนะครับปฏิรูปราชการ ในการปฏิรูปราชการหรือปฏิรูปอะไรต่างๆเราจะได้ยินบ่อยๆนะครับว่าให้ปฏิรูปโน้นปฏิรูปนี้อยู่บ่อยๆปากกาก็ไม่ออกซะแล้ว เขาปฏิรูป เป้าหมายนะครับเป้าหมายสุดท้ายเพื่ออะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเป้าหมายสุดท้ายมีกอไก่เพื่อความโปร่งใส งองู มีอำนาจแบบบูรณาการบ่หรือคอควายมีการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางหรืององู มีประสิทธิภาพ เพื่อให้มีประสิทธิภาพเป้าหมายหลักของการปฏิรูปนะครับเป้าหมายหลักเลยสุดท้ายก็คือต้องการให้ ระบบราชการนั้น มีประสิทธิภาพนะครับก็คือข้ององู อันนี้คือเป้าหมายหลักเป้าหมายจริงๆเลยก็คือต้องการให้มีประสิทธิภาพนั่นเอง ต่อไปข้อ 24 ข้อใดจะแก้ปัญหาด้านการเงินการคลังได้อย่างรวดเร็วนะครับก็มีกอไก่ e Ocean นะครับขอไข่ e money ขอควาย GF Meet งองู Database นะครับ ที่แก้ปัญหาการเงินได้อย่างรวดเร็วก็คือคอควายนะครับก็คือ GF Meet นะครับ ข้อ 25 ข้อใดไม่ใช่หลักธรรมาภิบาลหรือ Good Government นะครับ หลักธรรมาภิบาลมีอยู่ 5 ข้อนะครับอันนี้เขาให้มา 4 ข้อไหนไม่มีก็มีกอไก่หลักการมีส่วนร่วม ขอไข่ หลัก ความโปร่งใส คอควาย หลักนิติธรรมงองูหลักความพอเพียงอันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่นะครับโอ้ยปากกาไม่ออก เขาบอกว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่หลักความพอเพียงนะครับไม่ใช่นอกนั้นใช่หมดเลย หลักความพอเพียงนี่ไม่ใช่หลักธรรมาภิบาลนะครับ การจัดระเบียบราชการในกระทรวงข้อใดไม่ถูกต้อง นะครับ การจัดระเบียบราชการในกระทรวงข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อกอไก่ สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานเลขานุการรัฐมนตรี คอควายสำนักงานปลัดกระทรวง งองูกรม ในกระทรวงหนึ่งๆเขาก็จะมีสำนักงานรัฐมนตรีรองลงมาก็คือสำนักงานปลัดกระทรวง นะครับ อันนี้พวกนี้เป็นกรมหมดนะครับ เป็นกรมแล้วก็มีกรมอะไรต่างๆ ส่วนสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีไม่มีนะครับ ไม่เคยได้ยิน เพราะฉะนั้น ไม่ถูกต้องคือสำนักงานเลขานี่แหละสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีไม่มีนะครับ มีแต่อย่างอื่นนะฮะอันนี้ก็คือข้อสอบ 26 ข้อสำหรับ คลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้า เราจะ มาวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกนะครับ รวมทั้งวิชาคณิตศาสตร์ นะครับ ห้ามพลาดนะครับ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ หลายๆคน ได้คะแนนไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นในคลิปหน้า อย่าพลาดนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พอใจก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ดูให้ฟังใน คลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ